เปิดภาพอบอุ่นใจคู่รักต่างวัยทำหน้าที่พ่อแม่ พาลูกน้อยออกเดทเรียบง่าย ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงไปหมาดหมาดสำหรับนักเต้นสาวคนดังของเกาหลีใต้ ฮันนี่เจ ฮันนี่เจ แห่ง สตรีทวูแมนไฟเตอร์ วงโฮลี่แบงหลังให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องเลิฟ เลิฟเมื่อวันที่ ห้า เมษายน หกหก ที่ผ่านมา ล่าสุดฮันนี่เจได้แชร์ภาพโมเมนต์ครอบครัวแสนน่ารักพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เธอและสามีนายแบบรุ่นน้อง พาลูกสาวตัวน้อยวัยหนึ่งเดือนออกไปเปิดหูเปิดตากับชีวิตนอกบ้าน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ออกนอกบ้านครั้งแรกของน้องเลิฟ เราออกไปเดินเล่นกันในช่วงเวลาสั้นๆ ฉันไม่อยากเชื่อว่าความรักอยู่ในกาโรซูกิ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายในขณะเดียวกันฮันนี่เจและชองแดม แต่งงานกันในเดือนพฤศจิกายนและลูกของพวกเขาที่มีชื่อเล่นว่าเลิฟก็เพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้ว